แห้งสุดตัวบ่คืออันนั้นก็ได้ตัวเทิงเขาบีมันจำเบิ่งค่ะ
ลาคอยฮะ
ปลาตัว
โอ้โหยิ้มเป็นยิ้ม
โอ้ยพี่น้อง อะไรเนี่ย ยิบฟ้าวก็ใส่เบิดเอาไว้กินน้ำสวัสดีพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินอีกแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็กินตำห้อยมื้อนี้เช้าสุกสิตำตีนไก่กินพี่น้อง บ่หลายดอกเนาะครึ่งโลนึงดอก <laughs> เมื่อวานนี้ตำห้อยแข้งมื้อนี้เช้าสุกสิกินอีกแล้วเนาะบ่มีคลิปหยังนอกจากกินเลย <laughs> สองคลิปเดียวมาคลิปก่อนหันสาวสุกไปปอกมะขามแล้วก็เลยตำหอยแครงกินทุกคนมื้อนี้ตั้งสิมาตำตีนไก่กินเนาะ ตำกับสาวพลตำตีนไก่ใส่เส้นข้าวเปียก ตัวนี้เส้นมากับเส้นข้าวเปียกอีกแล้วของบ้านนี้ตำหอยใส่เส้นอันนี้ ใส่นี่นะพี่น้อง โฆษณาเส้นข้าวเปียกตรงเขาเลย ใช่ปะ
อืม
ตำพี่น้องตำอีกแล้วมึงรับงานตำอีกแล้ว โอ้ยภาษีจ้างเขาไปตำยังอยู่ใช่กะจ้างเด้อ <laughs> ก็จะมาถ่ายคลิปมือได้กะตำตำ ไปกินตีน ไก่ <laughs> ตีนไก่
อุ้ย
มีเศษมันดีดออกอยู่เลย
บ่มือกูวางอย่าง
ใส่เผ็ดๆแล้วเนาะ
บ่เผ็ดเด้อจ้ะ กินเผ็ดบ่ได้จ้ะ
พริกไอ้นี่เผ็ด ผงเขาตากับเพีย
โซซีมือตำอีกแล้ว
ฮะ
โซซีมือตำอีก
โซซีมือตำอีกแล้วค่ะ โฆษณาปลาแดก <laughs> สิว่าโฆษณาปลาแดกว่าเมื่อไรก็เห็นแต่ว่าตำ ว่าอีกแล้วเนาะ จะแท้ไม่ใช่นะคะ ไปนัวพุงนัว พุงนัวพี่น้อง ความเสือห้อมคือกะปิใส่กระปุกกะปิ เสียบอ่ะ บุพเผ็ดนะใส่บุเผ็ดมันก็จะเหี่ยวอะไรนะ ไพ่ว่าหมักข่อยตาหมักพริก เอาเบิกเด้อ หมักสาวสุกตำหมักพริกว่าซั่น
เสียงตำนะเสียงดังฟังชัด
สมาว่าแนวนั้น กัดเขียวซะ
คนสิ คนสิเป็นลูกไผแม่ไผได้แน่
โคกแตกเด้อ
สะเนือนบ่จิ
เพื่อนส้นมาตรฐานเลยนะฮะ ตำมาได้เพื่อนจะฉีโหด มะนาวค่ะใส่มะนาวค่ะ ป้อมีด
ซื้อใหม่บ่
ใส่แล้วค่ะ มีดใหม่นะมันได้เข้า
เปลือกก็ใส่
คุมมันจะมาใส่เปลือกมันมันเป็นยังไงเนาะ
ใส่รส เด่นนี่ขอล้าง
หืม
มักเล่น
ล้างแล้ว
ขอล้างแล้วไปเปิดร้านขายตำบักหุ่งไป
เออคืออยู่ได้เนาะ อย่าอันอยู่แล้วพี่น้องเลย รู้สึกว่าตำเลอะอยู่นี่ เมื่อดอกเด่น
หมดแล้ว
ใส่สำนี้นี่ว่า ปลาแหลกแกขวดใหม่เลยพี่น้อง แกกล่อง
นี่
ปลาแหลกแกกล่อง เอา เล่นใส่ไม่ได้ มันเป็นยังไง โอ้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 มีดมีดโอ้ปล่อย
ปาดมือตะของซะ
ปาดมือตัวเองลงน้ำอีกกะหัว เขย่าค่ะ <laughs> เขย่าขวด เฮ้ย มันสีสีด้วย
โมเมนเป๊ปซี่เลย
โอ้ยพี่น้องเขาไปกินดอกมือนี่ค่อยไปเรียกไป
นี่
<laughs> สรุป ปาโท เขาอ่า
เทปเซฟจ้ะปะ
แซ่บๆพี่น้องเลย ไปมากไปงูอะไรเดี๋ยวนี้นี่
เฮ้ย เฮ้ย พอแล้ว
สาวคนยันลอย <laughs> กินเป็นนัวไรลอยวะ
ผัวชิมแล้วบ่
ดูนี้บ่ซีดูนี้เซฟ มาเบิ่งไกลๆเอาเบิ่งไกลๆพี่น้อง คือเก่าเลยพี่น้องนี่มือนี้ตำตีนไก่มือนี้ค่ะของว่านี้เป็นหอยแครงว่า
ใส่หอยเสือดีนำ
มือนี้มีหอยสรีนะคะหอยสรีค่ะ
หักหมักถั่วใส่ก่อน
เอามาโทรตรงนี้ดีวะ
อืม แซ่บแล้วเนาะ หักลงก็สั่ง
มักถั่ว คนไทยเขาเกิดมักถั่วอยู่วะ ถั่ว ถั่ว <laughs> ถั่วอะไรน้ำถั่ว ถั่วค่ะ โอ้ยเสียไปเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้ เรื่องเห็ดกินน่ะเป็นตั้งแต่ตำเลยนะตำสูง อ้าตอนบักน้อยๆมันเฮ่ตอนบักใหญ่ๆมัน พอ เอาไปกินซะ ตีนไก่เอาลงนี้แต่ก็เศร้าเอาเนาะ
อืม อืม
เอาตีนไก่ลงกับโอ้โอเค เข้าไปเสียตู้แล้วเขาลวกแล้ว
แช่ตู้เย็นเลย
ทำไมอ่ะทำไมตีนไก่เขาถึงเป็นแบบนี้ทุกคน โอ้เห็นเด้ในลวกแล้วไปใส่ตู้เฮ้ยเนาะ ให้ผ่าเห็ดเลยนะ เปิดใกล้ๆสักที
อืม อืม
หัวสั่น
ว่าแต่ต้องตื่มปลาแดกอีกใช่ไหม
เอาไปเลยอีกเนาะ
มันอย่าซ่าเอา อย่าใส่ร้าย พอ
จองไปเอาไปไว้ใส่เบิดได้กว่า
บ่เห็น
นี่ค่ะจองค่ะ
อื
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ม มาเลยมาเด้อกินนำกันเด้อ
แซ่บๆวะ คือว่าอะไรวะ
แซ่บๆมื้อนี้
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ฝีมือสาวสุกนี่บ่เคยพลาดนะ
บ่เค็มกะจางนี่แหละ
<laughs> บ่เค็มกระจางว้าวไป ว้าวไปเถอะที่ได้ได้ ป้าสปิกเลยอะ วัสดีก็มางานนี้
น้ำลายแตกแล้ว
สกามันตำหูดังกินมันเตะดังพี่น้อง
ชิมมัน
เข้ากันตีล่ะ ให้มันคนน้ำเขาเนื้อเขาตีเหรอ
อืม
ป้าพี่น้องเสียบๆอีนี้ มาซิมก่อน ซิมก่อนเนี่ยฮะ เอาโคกออกนะ มาสิมากินเนี่ยนั้นคนเดียวพี่น้องกันไหม <laughs> สาวบอลกินน้ำลายอยู่ ซิมก่อนเด้อทุกคนเด้อ
ใส่โจ อืม แซ่บบ่
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ คน
ได้อีใบมา
กินคนเดียว
พอดีอีใบมา
ว่าพพี่น้องมือสิได้ให้น้องดำมือ
น้องดำมา
น้องดำมาตรงเฮียนเดียว
น้องดำมาแต่โรงเรียน
ไปไปเอาลงไป
ใส่
จำได้บ่ มาเอิญพ่อพี่น้องตีตีน้องดำ
มาเด้อกินนำกันเด้อ
มาเด้อ เอฟ ซี ท้าพาน้องดำและนี่เรียกน้องดำพ่อพี่น้องเขามาเบิ้งนะปอดเขามาสบายดีนะตีสบายดีพ่อพี่น้อง
เข้ามา
สบายดี เห็นอยู่บ่เลยเนาะคือสิเห็นอยู่หรอบ่เห็นสบายจ้าบ่เห็นน้องดำสบายจ้าพี่น้องเลย
เห็นอีแม่อยู่
ไปส่องมึงเบิ้ง เห็นอีหน่อยอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ ตอน ได้บ่
บ่เห็นอีแม่บ่เห็นอีน้อยเห็นแต่มึง
อีน้องคิดว่าเราคิดอะ
อืม เออตรงนั่งเทิง
นี่น้องดำมาแล้วพญานาคบ่สบายพี่น้องพญานาคกินบ่ได้แล้ว
แล้วกินบ่ได้
มื้อนี้พญานาคกินอ่างพญานาคพี่น้องสบายดีไหมเลยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
น้องดำมาตรงเฮียนพี่น้อง พอดีเลยเนาะ มันจะปรุงนางอยู่เบื้องนี่พี่น้อง
วันนี้ร้านเรากินอะไร
แต่งกล่องก่อนเด้อทุกคน
พญานาคดำกินบ่ไหลมื้อนี้พี่น้อง
เออ นี่แหละ ไหนเด้เออ
ฉันจะกินยังไง
มาเด้อมาเด้อกินร่วมกันเด้อ
เราเริ่มพี่น้องกินน้ำกันเด้อ เพื่อ
ก็เผ็ดแต่ว่า
เพื่อบ่
เผ็ด เอาละพอดี แม่จะปรุงยิ้มจากกล่องเลยติ
ไปปรุงยิ้มไปก่อน
เห็นหน้าเจ้านับจ้า
เออหน้าบูดอยู่แสบอยู่วะ มันจะปรุงบตีเหมือนพี่น้อง
แสดงว่าเสะ
แสดงมาเสะ แต่เด็ดแล้วปะบอกเขาไปอยากตีเขาเมื่อตีจ้ะ มาเรื่องพยาธิเด้อ พยาธิบ่สบายพี่น้อง
บ่สำบายกินบ่ได้
จะเหมือนตาม
พยาธิปีนมาหากล่องวะ ย่อเยอะ ย่อเยอะพยาธิกินบ่ได้พี่น้อง
นี่ร้านนุ่งท้องอันใดมีบ่ลง
จังใดอยู่บ่ลง
พยาธิลงท้อง คันไหนมีบ่ลงมีปรุงวะ
เก็บบ่ใบ
เอายำมาแกะ โปะดิ
มาเดี๋ยวเหี่ยวพอดี
ไปเลยโปะ
ประเด็นนี้โป๊ะ
ฝนฝน
อ้าว ถ้าก็บอกว่ายังไม่ทันตี
เดี๋ยว
อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เผ็ด
พอดี
เด็กเสียนพี่น้องชวนกินได้เสีย
จะได้ไหม
อืม ผักอีหยังมัน คนไทยเขินไทยงอน
ไม่หู
ไม่รู้
เว้นไปคนจะ
เห็นได้ได้ครับพี่ แต่สุกต่างบ่เห็นหัวถาดอันนี้ครับ
แม่นบ่
นี่น้อยเดียวเห็นแต่ผัก
มันเห็นบ่มัน อืม
กินข้าวเด้อ
กินก็อย่านะ กินแบบคือตำมะฮุ่งมือนะเบิ้ง
ของดำเพชรแห้ง
ของดำเพชรฮะพี่น้อง ของดำบ่มักกินเพชร
มันเกือบตาย
มื้อนั้นเนาะ คือเครียดมื้อนั้นแห้งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่อันนั้นคลิปซาซูก็ลงมื้อนั้นเนาะ เอาคลิปลงตำมะฮุ่งบ่มีค่าตั้งกล้องเดี
คลิปใหญ่ อืม
หาแนวตั้งกล้องโทรศัพท์ตกไปเท่าเทื่อ
ว่าจะจิตาย
มื้อซาซูคือเครียดแห้งเนาะไปซื้อค่าตั้งกล้องอยู่เซพี่น้อง เขาไปในเมือง บางสองสามมื้อ ก็ได้ซื้อตีนไก่มาตำแล้วก็เขาไปซื้อค่าตั้งเขาไปซื้อค่าตั้งกล้องเนาะ ลูกเขามันนั่งกินอยู่
เบากำข้างหาบ่หลดค่ะ
มาแล้ว เข้าห้องก่อน
ฮะ
เข้าห้องก่อน
เหมือนขี่ไปทำ
อืม
รถหลังแรมข้อหัก <laughs> รถขี่ไปโรงเรียน บ้านที่มะเขือแล้วมะเขือหอมกรอบ <laughs>
หัวห้องกรอบแล้วป่ะ
แล้วเจ้าใครมะเขือก็จนตื่น ซ้ำไปกินตำกุ้งอยู่ อยู่เป็นซีบมือนะ
เกิดเป็นจุด
จนนั่งหาย บ้านกินหอยแครงเหมือนกินหอยสลีพี่น้อง
จังหอยเอา
อืม ร้อนๆเผ็ดๆ <laughs> สู้ด้วยเย็นๆ
ตามกันแหละ
ใช่กับป้อง
ขันมันสีกิโลจัก
อืม เปิดบาลังเก่ากระป๋องมาใส่ เล็กหน่อยบานคิริพี่น้องเอ้ย
อย่าหายเรื่องของลำ
เฮ็ดบ่
น้ำมาเลย
มาคุณมาคุณ ตำมือแล้วก็เสียพี่น้อง ยังตำอีกยังมันจะให้ซาซุกตำอีกยังอีกพี่น้องเม็ดมาเลย
ผมเน้นมาด้วย เดี๋ยวชาสุกสิตามให้ เหมือนตามให้กินนะตามให้เบิ่ง
สายตำเด้อ ตำให้เบิ่ง พันพายากันนำมาได้น้องคิดี พี่กัด
มาโหลดสิตามให้กิน มันจะปรุงบ่ไหวแล้ว อย่าตีกันนะ เผ็ดแฮะ
อยู่ว่าอยู่ก็มันยังน้อย
เผ็ดแฮะ
เอฟ ซี คิดหอดน้องดำอยู่วะ
กูเห็นถามหา กำลังไอ้โปหนามา
น้องดำไปแต่โรงเรียนเนาะ บริสุทธิ์ถ่ายคลิป
เจ้าเป็นโทรจิต
พอดีแต่แต่ปีใหม่บ่จักให้เขาไปหนีตาเนาะ แต่บ่ได้เห็นน้องดำในคลิปด้วย
จ้ามา เอาไป
ได้ คันเขาว่าคือ แม่นะ
คือกับชีวิตไปพอมา
อีพอแล้วสิกันกันยัง
ยังน้องดำก็หายนะเพชร
หาแย่หาจับ
เสียบอยู่
แต่มันเผ็ด ใจเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
มันเหนื่อยใหญ่ปุด คำพูดชัด
เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ
อีสุยเดียว อ๋อ เฮ็ดแต่กับบ่ยอมหยุดกิน <laughs> คันหยุดนี่แม่นหายโลด
อะไรมึงแน่
มันยัง
ออกแล้ว
อิหยังเกาะ
น้องดำหายแล้วปิ่นไปเบิด อยู่เบอร์ จะไปช่วยนาพี่น้อง
จักส่ำใด
หายแล้วน้องดำหายแล้ว เออ
ยังน้องสุกบัดนี้
จะไม่ยอมแพ้ เบิ่งพญานาคเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพญานาค
ไปยังได้เนาะ
พญานาคยางแห้งตีตัว
บ่ได้อิ่มเขาได้นี่
เออ
ยัง บ่อิ่มเขาน่ะ
อืม เหลือหน่อยเดียว สะพนเปิดสปา สะพนเปิดสปาเลยพ่อพี่น้อง ที่ยืดผมให้น้องดำมือเลย
อะไรมึงเนี่ย
กินตำเพชรจนนางไหวะมายืดผมมานี่
เอาก็แปะใช่
ทากระแปงสนา ทากระแปงสนาแล้วก็ขูดเด็กน้อย สร้างผล สร้างผล
สร้างเองครับ
เป็นสร้างเองสร้างให้
สร้างให้น้องมือ
เหมือนเป็นสร้างให้ความรู้สึกของน้องดำน้องดำสิได้ยืดผม อ้าน้องดำอ่ะ หน้าผากบุบ บริบูรีนะจ๊ะ
นี่ก็สิบ่ได้เอื้อยกัน ก็ก็
ของข้อ
ตายเลย
เด็กเตอร์ น้อยจะทำอะไรเหรอเลกเตอร์
อืม
ถาเบิ่งส่งใหม่น้องดำ
เอาเดี๋ยว
อ้ายเหี้ย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เองนะ
หัวมันหลุด
หัวหลุด
ไม่จากว่าหันนี่
ข้ออีหยังหลุดใส่มันถืออย่างเออ แห้งสุดตัวบ่คืออันนั้นก็ได้ตัวเทิงอะบีมันจำเบิ่ง
ทำ
ลาคอยฮะ
ปอตัว
ผมหญิงเป็นหญิง
เฮ้ยเนาะ อะไรเนี่ย
ถ้าว่าเพิ่งแต่ไป บ่จ้า
เป่าให้มันหมาดๆแต่ว่า
อืมมันสิดีดแบบหนึ่ง มันแห้งมันก็ดี
เอาครูอ่านเบิ่งในอันนี้เขา
โอ้คือจ้าสิ
มันมีอยู่มันมีอยู่ในอันนั้น เขาให้เฮ็ดอันนั้นแล้ว
อันนี้คือน้ำยามันนะคะทุกคนเก้าสิบพัน
ใครออกมันสิมีอันนั้นมา
เก้าสิบพัน
เอาอีก
เก้าสิบเก้าสิบ
มันคือผู
เท่าไหร่วะ เก้าร้อยเนาะ
เก้าสิบ เก้าสิบพันโหลด
เก้าสิบพันก็เท่าไหร่
เอาแล้วบ่ได้เอามาอะ
สามร้อย สามร้อยปลาย สามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทกันทุกคน <laughs> คันไปอยู่ในห้างก็สิเสีย เท่าไหร่เสียหลายกว่านี้เนาะเสียหลายกว่าสามร้อย
ต้องเอาความมือตรงนี้
ข้าวขามื้อนี่ เขาไปอยู่ประมาณแสนห้าแสนหก แสนกีบเลยพี่น้อง <laughs> แสนบาท
แสนกีบนะฮะ มันใส่แสนบาทด้วยกัน โอ้ยหยองหัวคุณรู้ครับ
<laughs> มันเป่าแล้วยิงมันยิง
ขนาดตอนมันเปียกกันยังยึงนะ
<laughs> นางดำหัวยิง
น้องดำทำเองฮะ
<laughs> นางดำสิเปลี่ยนทรงนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
รอดูนะฮะ
ท่าเบิ่งท่าเบิ่ง
ว่ามันสั่นโคตรนะ
รันมึงไงคุณรู้พวกเป็นสัน
อืมพอดีแล้วสำนะสิตัดซัมพีเลยนะนี่ได้จำกกหู
อีเมแหงบาวสันสัน
ปอ
<laughs> เป็นหนูหินพ้น
ข่อยสร้างอีบ่สิคืออีละบ่อันน่ะบ่
<laughs> หนูหิน
อีเมแหงบาวสันสันอีเมวะ
มันตัดหาอาจารย์แล้วจนสิเขาไปแหของมัน
ลงขวดที่หนึ่งก่อนเลยเนาะ
อ่ะ
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฮอตตอนลงยาเลยเออยา <laughs> เอายาโผใส่เอายาโผใส่ มาถ่ายใกล้ๆกันเลยนะ น้องดำสิเปลี่ยนทรงใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงอ่ะ <laughs>
ความรู้สึกเป็นจังได
เขารู้สึกเธอเป็นยังไงตอนนี้เธอสิได้ผมมีผู้บ่าวแล้วจ้ะ
จังว่า
<laughs> มีผู้บ่าวแล้วจ้ะนี่อยากเปลี่ยนทรงเนี่ย
แม่ อะไร
เขิน
เห็นแล้วคือ
เขิน เขินอายโอ้ยคิ้วจังเลยอ่ะ
คิวดิ จะเป็นลมแล้วฮะ
ไปเบิ่งหน่อยซะเบิ่ง
เหนื่อย
ขาตั้งกล้องใหม่ <laughs> หาขามาออกงานไหม เออ อย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
เอาคือว่ามือมาผูซื้อคน
หืม
มือเพราะเบื้องนี้มันต่อกับแสงเนาะ คลิปเขาตัวนี้สียาวผูดป่ะจ๊ะ <laughs> ยาวไหม สร้างของเราก็คือ
ทำเองฮะ
<laughs> ตื่นหมดเลย สาวพลเป็นสร้างมัน
ต่างจำเป็นเนาะ
สร้างจะเป็น <laughs> พี่น้องเอ้ยสร้างจะเป็นไหม ยืดคนขี้ ยืดคนขี้
<laughs> ก็ได้
ยืดคนขี้ เสียบอ่ะเสียบก็เสียบหน่อยจักก่อนสิ
เสียก็เสีย
คันผมซื่ออย่าคือเอืออยู่เนาะในหนึ่งนี้เนี่ยทางกลางสินะเอ้ย
คันผมซื้อได้
คันผมซื่อได้ผมงอไม่คือนะ
อืมซื้อหรือเงาะก็บ่คือแล้วล่ะ
<laughs> ตลกอีกละ โผล่หัวที่หนึ่งเข้าไปหัวที่สองตรงมานะคะตะครู่นะคะ
รอสักครู่นะฮะขวดที่สอง เอื้อยยังบ่เคยยืดจักเทื่อ
น้องยืดก่อน
อืม
เอื้อยบ่เคยยืดจักเทื่อเนาะ
เอื้อยสองคนบ่เคยยืดจักเทื่อ
น้องหลามาแฮง
อืมเสียงทางโค้ง
น้องดำน้องดำสีงามกว่าซะเลยเหรอ ซาบเอื้อยน้อง ป้า นะ
คนละเบอร์เลยฮะ
คือต่างกัน
คนละเบอร์เลยนะอุ้ยซิวลายเนาะซา
คนละเบอร์นะฮะ
เห็นแต่แขว
ซุกซิวขึ้นละ เห็นแต่แขว คลิปนี้เราก็สิโจ้ไว้นี่ก่อนเนาะทุกคนไปพอกัน อี พี หน้าเนาะตอนที่ว่าอันนั้นได้เอาล้างออกเนาะล้างน้ำยาออกแล้วสาวสุกก็สิถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกเนาะว่าอันน้องดำเปลี่ยนทรงใหม่สิเป็นจังไดทุกคนตอนนี้สาวสุกก็สิขอตัวไปแปลงเตาก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้กินตำอันนั้นแล้วกินตำตีนไก่แล้วก็อันนั้นมาเบิ่งน้องดำยืดผมแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะการเปลี่ยนทรงใหม่ของน้องดำ <laughs> ไปพอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน อี พี ต่อไปสาวสุกสิอันนั้น เฮ็ดตอนยืดแล้วเนาะแล้วก็อีหยังแล้วเบิดตอนนี้มันยังบ่ทันแล้วเนาะยังอีกขั้นตอนที่สองแต่ว่าสาวสุกสิไปอันนั้นก่อนสิไปแปลงเตาเนาะมันค่ำละพอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายนะ บ๊ายบายทุกคน